สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะคะ เมเอ๊ะใช่ไหม เมสิบเอ็ดนะคะก็คือเป็น พฤษภาวันที่ สิบเอ็ด วันอาทิตย์ เป็นวันแม่ของที่อเมริกานะคะทุกคน แล้วก็ วันแม่ที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีเอ่อคือลูกๆกับสามีเขาก็จะจะไม่ให้แม่ทำอาหารนะคะเขาจะทำอาหารแล้วก็จะ treat เรา วิกกี้ก็คือมีเรื่องเล่าเมื่อวานนี้ไปปั่นจักรยานทุกคน แล้วก็ปรากฏว่าล้ม ตีลังกานะคะดิฉันตีลังกา พร้อมกับจักรยานแล้วดิฉันตกลงมาตุ๊บกับพื้นนะคะหน้าลงคว่ำลง สักพักจักรยาน ตกลงมาทับดิฉันอีกค่ะคุณผู้ชม อืมดูปาก ปากแตกทุกคนปากจูบกับพื้นดิน เจ็บมาก คือไปปั่นเมื่อวาน เมื่อวานสามีบอกว่า Hey babe you want to do something คือคุณอยากทำอะไรไหม บอกไปปั่นจักรยานก็ได้แต่ว่าเอาเบาๆปรากฏว่าไป ที่แบบ คือมีแต่ก้อนหินอะทุกคน แล้วก็เป็นทางเล็กๆอะบนเขาอะ ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุดิฉันคิด สามีพูดว่า ระวังนะระวังนะ ปั่นจักรยานดีๆ เราก็ตอบไปว่าฉันก็ไม่อยากเอ่อ เกิดอุบัติเหตุไปฉลอง เอ่อวันแม่ที่โรงพยาบาลนะ พูดเสร็จเราก็ปั่นจักรยานไปแล้วในใจก็คิดว่าโอ้ my god ฉันเนี่ยนะน่าจะได้ไปสปาหรือว่าอะไร ที่มันรีแลกซ์ผ่อนคลายมากกว่ามาปั่นจักรยาน วันนี้คิดอย่างนี้นะคะยังไม่ทันพูดขาดคำทุกคนไปปั่นจักรยานไปแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ มันมี ก้อนหินแล้วแบบแล้วมันมันเป็นก้อนหินใหญ่แล้วทีนี้คือถ้า ถ้าเรามีเทคนิคอ่ะมันก็ปั่นข้ามได้ไม่ล้มแต่ทีเนี้ยวิกกี้ มันเป็นจักรยาน e-bike ทุกคนพอเราเบรกปุ๊บ คิดภาพออกไหมคะพอเราเบรกปุ๊บ เอ่อ เราเบรกหน้าใช่ไหมล้อหลังอ่ะทุกคน มันมันยกขึ้นสูงมันยกขึ้นสูงแล้วทีนี้มันก็ตีลังกาลงมาเลยตอนนั้นหลังจากนั้นวิกกี้คิดอะไรไม่ออกก็คือตกลงไปเลยทุกคน เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากแล้วสามีปั่นไปก่อนข้างหน้าแต่ก็หันมามองอยู่ พอเห็นว่าเราล้มแบบนั้น นางก็รีบ จอดจักรยานแล้วก็วิ่งมาหาเรากะจะมารับไม่ทันนะคะ <laughs> มันตลกมาก สามีเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า วิกกี้ก็เห็นว่ามีลุงคนหนึ่งเขาเดินป่า เดินจุด trail เดียวกันมันมันปั่นจักรยานได้เดินป่าได้ตรงนั้นนะนะ แล้วทีนี้ลุงคนนั้นตะโกนบอกว่า Oh my god เขาว่าอะไรเลยเขาเขาว่าสามีวิกกี้ก็บอกว่า อ้าวทำไม you ปล่อยให้เขาปั่นจักรยาน <laughs> คือวิกกี้ได้ยินอะไรแบบนี้อยู่ แต่ว่าคือตอนนั้นคือสมองเราไปละ ตกลงไปอย่างหนักมากทุกคน ทีนี้ดาเลนตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกวิ่งมาหาเมียอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ได้เถียงลุงแก่คนนั้นนะคะวิ่งมาแล้วก็เขาคงคิดใจว่าเอาฉันจะบอกเขาว่าให้เขาปั่นมาอีกทางหนึ่งให้เลี้ยวมาอีกทางหนึ่งอย่าข้ามตรงนั้น บอกไม่ทันทุกคนดิฉัน ก็คือตัวดิฉันเองคิดว่าตัวเองทำได้ แต่ว่าทีนี้สติมันหาย ไปกดเบรกแล้วเบรกมันแรงพอกดปุ๊บตีลังกาเลยค่ะ ทุกคนปากแตก เนี่ย อันนี้จิ้มน่ากับจะเป็นหิน เป็นแผลเลย แล้วก็แขน หน้าอก ขาบวมเขียวช้ำเต็มไปหมดนะคะตอนนี้ก็รอพ่อลูกเขาทำ breakfast ให้นะคะ ข้างล่าง เดี๋ยวเขาทำเสร็จเขาจะมาตามเรานะคะ <laughs> แล้วก็วันนี้ตั้งใจว่าจะไปทำอะไรลูกไม่รู้ว่าจะมีแรงไปทำหรือเปล่า แต่ว่าสามีจองอ่าร้านอาหารดินเนอร์ไว้ให้แล้วนะคะ ปากก็ยังกินได้อยู่นะคะทุกคน แต่อาจจะบวมคือแบบไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์เลยค่ะ ปากดิฉันเป่งมาก เมื่อวานเป่งแบบใหญ่มากๆ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีนะคะ ดิฉันเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวรอว่าพ่อลูกเขาจะทำอะไรให้เราวันนี้นะ
So I'm only gonna do one part of juice to two parts of Prosecco. Cold enough. We didn't have much time to chill the Prosecco. We didn't have a cold one, so. I'll eat half a sausage. Do you want half sausage?
Yeah, yeah, yeah.
Okay.
Uh, yep.
Is that enough for you? Perfect.
Please, thank you.
Mm-hmm. Plus, I found these yummy looking sausages. That'll work.
ทุกคนมาแต่งหน้า ไปกินดินเนอร์วันแม่กันนะคะ อาบน้ำเสร็จสระผมเรียบร้อยนะคะ ปล่อยให้หน้าแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ครีมมันซึมไปก่อน แล้วก็ทาด้วยครีมกันแดดจ้ะ คือเราจะไปเดินในสวนด้วยทุกคนตอนสี่โมง เพราะฉะนั้นแดดยังมีนะคะ เราก็
ก่อนแต่งหน้าก็ใส่ครีมกันแดดด้วย ช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนนะคะ ก็เลยทำให้เขาเรียกว่า อากาศมันตอนกลางวันเนี่ยนะคะ ยาวขึ้นนานขึ้นนะคะพระอาทิตย์ตกประมาณทุ่มครึ่งทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยแดดยังมีอยู่ อ่ะเจ็บโดนตรงนี้เออ
เดี๋ยวรอให้มันครีมกันแดดมันซึมนิดนึงนะคะ เราค่อยทารองพื้น
Hard hard move around. อ่ะพอละ
Mother's Day.
สวยจัง
Say?
My mouth is sting.
Oh, and Sapa. Oh, those, because those are not ours. You want to go in and Yeah, these are, these are great. These are ours.
You still have time to live for ya.
Yeah, of course.
อู้ฟ้าใสสวยจังเลยลูก Video, not picture. It's good light
ขอดู ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยนะโอ้
นะ
make us cute.
Ooh, make us
ทำไมทูลิปทำไม
can be cheers. Cheers drink. Cheers.
Oh, yeah, they do. They're very pretty. Look at that. That's pretty clear. That's very pretty, huh? What is that tree, I wonder? What does it say?
See the see the sign.
It says Russian hawthorn. It smells pretty bad. <laughs> Get down lower. Car is coming. Oh, it's changing now. Picking up.
Ooh, that looks really good, Fasa. Yummy.
What is that?
The little seahorse.
I think you can eat it.
ทุกคนกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ดิฉันทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งเมา เมาไหมสองแก้ว ปากก็ยังเจ็บอยู่ทุกคน แต่ก็สนุกวันนี้นะคะ สนุกมากๆกับครอบครัวก็เป็นวันแม่อีกปีหนึ่ง สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย เป็นวันแม่อีกปีนะคะ ที่มีความสุขมากๆนะ ถึงตัวเองแบบจะเจ็บตัวอยู่ <laughs> จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าปีนี้ฟ้าใสทำ breakfast ให้นะคะ แล้วก็แบบฟ้าใสเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทุกคน คือเขาไม่บ่น ถ้าแต่ถ้าเป็นปีก่อนๆเขาจะบ่น เขาจะงองแงงงองแงงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ปีนี้เขาไม่บ่นเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมานะคะ กลับบ้านมาก็ตีหนึ่ง ปกติถ้าวันอาทิตย์เนี่ยลูกจะตื่นประมาณเที่ยง แต่วันนี้นางตื่นเก้าโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็มาทำอาหารเช้าให้แม่ <laughs> ก็คือเหมือนเราได้เห็นลูกโตไปอีกปีหนึ่ง ทำให้วิกกี้มีความรู้สึกว่าเออลูกเขาโต โตจริงๆนะคะ อ่าบอกดารินว่าเดี๋ยวจะทำ breakfast ให้แม่นะ แล้วก็ให้พาไปซื้อของ หรือพาไปซื้อดอกไม้ให้แม่อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ เราภูมิใจในตัวลูกนะ เราเอาเขามาอยู่ มีทะเลาะกันอะไรเงี้ยประจำ เพราะว่ามันฮอร์โมนวัยรุ่นเนาะ ขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่า ในวันที่เขาดีเขาก็ดี เอาเป็นว่าส่วนใหญ่เขาเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีมากๆฟ้าใสนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามคือปัดบ้างตบบ้างให้เขาอยู่ อยากให้เขาอะเติบโต ให้เป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ ในฐานะของคนเป็นแม่เราก็ต้องทำ เท่าที่เราจะทำได้ให้มากที่สุด วิกกี้รู้ว่าวิกกี้เลี้ยงลูกไม่ได้ perfect นะคะเลี้ยง ตามสถานการณ์ แต่ก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะขอบคุณเรามากกว่านี้นะคะ วันนี้วิกกี้ก็มีความสุขกับสิ่งที่ลูกทำให้และสามีทำให้ ก็ ขออวยพรคนที่เป็นแม่ทุกคนให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิป วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมไปติดตามที่ TikTok นะ เพราะว่าลงคลิปทุกวัน โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย